ท่านผู้ชมครับวันนี้พ่อค้าพาเราสิพามายาม ใส่กุ้งคือเก่าแล้วครับผม หาอาหารยามเช้าครับผม ตื่นสวยแน่เด้อมื้อนี้ท่านผู้ชม คือเก่าคือหลังล่ะครับ มื้อนี้ก็ได้ หาแรงก็กินเช้าเหมือนเดิมครับผม คือเก่าคือหลังท่านผู้ชมเอ้ยคันบ่หาก็บ่ได้กิน นะครับเนาะซื้อซื้อแน่หาแน่ครับท่านผู้ชม ลงมา ยาม ใส่เหมือนเดิมครับผม เช้านี้อยากสวยเนี่ย ตื่นสวยครับเมื่อคืนนี่ นอนเด็กโพด <laughs> ข้าจะคุยกันเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่มันก็เลยเด็กครับผม แล้วบัดนี้มันเลยเสียผ้ามายามครับ หมองเก่าหมองเดิมท่านผู้ชมเอ้ย สื่อเนี่ยหาแน่ครับ เอาปะปนกันไปช่วงนี้บ่ได้เฮ็ด เรียกเฮ็ดงานนี่ยังมากมากนะครับเลี้ยงงัวแน่ แล้วก็หากินครับผมเพราะว่าเขาน้ำซ้ำปลาก็แล้วแล้วเอาเขาขึ้นแล้วแล้วไม่ได้หาปลากินกับเขาตลอดครับ เอามาที่นี่ก็จะพาท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับน้ำมันเช้าผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศได้ดีเหมือนนี้สิมายามไส้ หาอาหารเช้าคือเก่าแหละครับผม ไปไปรุ่นกันเลยครับผม คือเก่าคือหลังแหละครับเอาหลังแรกเลยเนาะครับเนาะหลังแรกว่าจะมีโอ้ย คือขึ้นมาอยู่สูงเถอะวะ น้ำบกบ่ น้ำบกบ่วะ โอ้ ท่านผู้ชม ปลาครับ ปลาทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวขึ้นมาดู โอ้ท่านผู้ชม ปลาครับ โอ้ รุ่นหลังต่อไปครับผม ไปอีกครับผม พอมันไม่อยู่นี่ ไปสามไปสามหลังครับผม มาอีกครับเมื่อเมื่อหลังนี่มาที่นี่ ว่าจะมีหรือเปล่าโอ้ มันมันคือขึ้นมาอยู่สูงเถอะวะ ธรรมดาใช้ต่ำๆเลยท่านผู้ชม มันเป็นอย่างวะ โอ้ อืม คำพ่อแม่น่ะแม่ท่านผู้ชม เบิ่งเนี่ย ของแท้ทั้งนั้นเลยครับผม มันพ่อรางมันเคลื่อนที่ โอ้ อายะเลยครับผม คักบ่ ท่านผู้ชมครับ คักบอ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  เต็มไส้เลย เอา เดี๋ยวเก็บไส้ก่อนครับผม เบิ่งท่านผู้ชม อาญาอยู่ <laughs> ใส่มุ้งบ่นะ โอ้เห็นแต่เขาว่าปลามันเข้าแม่นอีหลีครับผม มีแต่ปลากินที่เคยเอา มาลงไว้นะครับมีแต่แนวเดียวเลย มันจะได้ยังเข้าไปในมุ้งนะครับผม เอา ชวดชวดเด้อครับเด้อชวดชวดครับมื้อนี้หมานครับผม หมานปากพะนะ บุญปาก บุญปากพะนะเอาจวดชวดครับจวด มาอีกด่างครับผมอันนี้ใส่ตะกร้าพะนะ อันนี้ใส่ตะกร้าว่างั้นใส่มุ้งครับผม บานไม้เบิ่งใช้ใส่ตะกร้าครับ มันจะมีบ่ อันนี้ปลาบ่เข้าแล้วครับโอ้ มีแต่กุ้งท่านผู้ชมอาญาอยู่ <laughs> ท่านผู้ชมเบิ่งนั่น เป็ดกุ้ง กุ้งเข้าดีครับผมใส่อันนี้พุ่นกากซากอยู่ครับผม เออ ปลาบ่เข้าดอกครับนี่มัน ช่องน้อยว่าคือ ว่าคือใส่อันอันนั้นเขา ใส่มุ้งเขาเข้าของอาญาเลยครับ เอา คันบ่ออกจากบ้านบ่ฮู้หอมแดนไกลท่านผู้ชมเอ้ยคันบ่ไปหำเฮียนก็บ่มีความฮู้ คันบ่ดูบ่สู้สิเอาหยังมาใส่ปาก ยากนำปากและท้อง จึงได้เที่ยวสู่อยู่บ่เซาท่านผู้ชมเอ้ย หากินหาอยาก แม่นสิลำบาก กะเพื่อชีวิตของเราเพื่อครอบครัวของเรา ทุกคนเกิดมาต้องสู้ถ้าไม่สู้ แล้วจะไปพึ่งอะไรล่ะครับผมสู้ๆครับท่านผู้ชมครับสู้ครับสู้สู้ครับสู้